ซิปไลน์ถือเป็นเครื่องเล่นแนวผจญภัยที่มีความเสี่ยงสูง ที่ผ่านมาเคยเกิดอุบัติเหตุกับนักท่องเที่ยวมาแล้วหลายครั้ง ผู้ประกอบการท่องเที่ยวแนวผจญภัยจึงต้องหาแนวทางป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำ การเพิ่มอุปกรณ์ในการป้องกันชนิดพิเศษ หรือที่เรียกกันว่าโครโดโปร พร้อมกับติดสายสลิงขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเส้น โดยอุปกรณ์ชนิดนี้จะล็อกติดกับสายสลิงเส้นใหญ่ตลอดเวลา ซึ่งนักท่องเที่ยวจะไม่สามารถปลดออกเองได้ ถือเป็นอุปกรณ์ที่ป้องกันการเกิดเหตุที่ผู้ประกอบการนำมาใช้ นอกจากนั้นก่อนเริ่มเล่นต้องตรวจสอบอุปกรณ์พร้อมกับแนะนำวิธีเล่นอย่างละเอียดทุกครั้ง และที่สำคัญนักท่องเที่ยวทุกคนต้องกรอกข้อมูลในเอกสารให้ครบถ้วน โดยระบุข้อห้ามผู้มีโรคประจำตัว โรคพิษสุราเรื้อรัง และคนท้องเล่นโดยเด็ดขาด และที่สำคัญต้องลงชื่อในใบประกันอุบัติเหตุ ประธานชมรมผู้ประกอบการท่องเที่ยวแนวผจญภัยจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าได้เน้นย้ำให้ผู้ประกอบการรักษามาตรฐานการบริการ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยนักท่องเที่ยวมากที่สุด และใช้เหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นบทเรียนเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำ
จริงๆแล้วเนี่ยความปลอดภัยในการเล่น ซิปไลน์หรือการเล่น high rope course หรือ adventure เนี่ยเราจะตรวจสอบอยู่ตลอดเวลานะครับ และ โดยที่เรามีกฎเกณฑ์กติกาให้ผู้เล่นเนี่ยปฏิบัติตามนะครับ และก็ผู้ประกอบการนะครับก็ต้อง ดูแล ความเรียบร้อยและความปลอดภัยให้มากที่สุด และมีความปลอดภัย สูงสุดนะครับ
So I, I have been to many different, uh, how to say, line, but I think Phoenix is, is, is very safe, especially for the children, for the family, because not, it's not too high or not too low.
ขณะที่นัก ท่องเที่ยวจาก ประเทศจีนคนนี้ บอกว่าที่ ผ่านมาเคยเที่ยวจังหวัด เชียงใหม่หลาย
So I think it's very good for the children, for very, especially for the
ครั้ง โดย ทุกครั้งที่มาจะ ต้องเล่นเครื่องเล่นแนวผจญ ภัยทุกครั้ง
uh, old, it also can for the old is good.
นอกจากนั้น ยังชักชวนญาติ
So I think if the family come here, I think
ญาติและเพื่อน มาด้วยตลอด
uh, Phoenix is very uh, nice choice.
เพราะรู้สึกประทับใจและมั่นใจในความปลอดภัย แต่ปัญหาฝุ่นควันก็เป็นปัญหาที่กำลังส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ขณะที่ไกด์นำเที่ยวได้อธิบายถึงการเกิดฝุ่นควันและผลกระทบต่อสุขภาพให้นักท่องเที่ยวรับทราบและแนะนำให้สวมหน้ากากป้องกัน แต่นักท่องเที่ยวบางคนก็ไม่ปฏิบัติตาม โดยให้เหตุผลว่าใส่แล้วรู้สึกอึดอัด หายใจลำบากและร้อน
อันเขาเขาฮู้แต่บ่คิดว่าช่วงที่เขามาจะเจอหนักเออแต่
ได้แผนไปหมดแล้ว
อืมมันแพงไปหมดแล้วแต่บ่คิดว่าช่วงที่เขามาควันมันจะหนักไง แต่เขาก็แอลได้มันมีปัญหาแต่มันฮ้อนนะเนาะเออ
แต่เราก็แนะนำให้เขาใส่หน้ากาก
แนะนำให้ใส่แต่บางครั้งคือใส่แล้วอากาศมันฮ้อนมันก็หายใจบ่สะดวกไงเออแต่น้องก็พยายามให้เพิ่นใส่ยิ่งถ้าเกิดมีนกนักๆนี่นะน้องก็ให้เพิ่นใส่ตลอดเพราะว่าแบบอย่างน้อยแบบอ่ารักษาร่างกายดีที่สุดอย่างกะ
ตีขากล้องครับ
ช่วงก่อนการระบาดของโควิด สิบเก้า สถานประกอบการเครื่องเล่นประเภทซิปไลน์ในจังหวัดเชียงใหม่มีจำนวนมากถึง ยี่สิบเอ็ด แห่ง แต่สถานการณ์โควิดส่งผลกระทบอย่างหนักทำให้ต้องปิดกิจการลง ปัจจุบันเหลือเพียง สิบ แห่งเท่านั้น การเปิดฟรีวีซ่าไทยจีน จึงเป็นความหวังของผู้ประกอบการด้านท่องเที่ยว ว่าเศรษฐกิจจะกลับมาคึกคักอีกครั้ง แต่ปัญหาฝุ่นควันก็ยังเป็นปัจจัยหลักในขณะนี้ สมครางเครือบุญ Thai PBS รายงาน